เราจะไปร้านไหน เป็นร้านโปรดของโค้ชบอมเลย
มาดูกันครับว่า ซี เอ็ม ซี ที่ประเทศเรากับที่สิงคโปร์ที่ไหนจะแม่นกว่ากัน
นี่ นี่บอกเลยว่าตรงนี้ สั่นๆหน่อยนะ
สั้นๆหน่อย
โค้ช Uhas ป่วนสิงคโปร์ นี่
เทรดไปเที่ยวไป
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นเวลาน่าจะตีสี่ ตอนนี้ผมอยู่กับโค้ชบอม นี่โค้ชบอม ตอนนี้เราเพิ่งตื่นกันสภาพนะ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวนี้มีภารกิจพิเศษครับเพื่อนๆโค้ชบอมเหนื่อยมาเลย
เหนื่อยมาเลย
โค้ชบอมวิ่งมามาเพื่อนๆ เดี๋ยวติดตามฮะว่าเราจะไปไหนกันนะ ต้องบอกว่าทริปนี้เนี่ยสนุกแน่นอน
ใช่
นี่ครับ ติดตามได้เลยครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
ไปครับ
ตอนนี้เช้าแล้วครับโค้ชบอม
เช้าแล้วครับ
เช้าแล้ว เดี๋ยวเรากำลัง ตอนนี้เราอยู่ที่นี่แล้วครับโค้ชบอม
สนามบิน
ใช่ เดี๋ยวเรากำลังจะ บินไปแล้ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะบินไปไหน
อ่า
ไม่รู้จะเริ่มต้นเทรดอย่างไรดี จับต้นชนปลายก็ไม่ถูก เสียเงินให้ตลาดก็เยอะ แต่การเทรดทองก็ยังไม่พัฒนาสักที เราจะเสียเงินให้ตลาดกันไปถึงไหน คอร์สนี้อาจทำให้คุณเริ่มต้นเส้นทางใหม่ๆ ในการเป็นเทรดเดอร์ในการเทรดทองได้ดีมากยิ่งขึ้น คอร์สเรียนนี้นะครับมีชื่อว่า Seven Go เป็นโปรเจกต์ใหม่จากทาง Uhas เลยนะครับ ที่เราตั้งใจทำคอร์สเรียนให้คุณสามารถเรียนรู้เรื่องการเทรดทองได้ภายใน เจ็ด วัน ซึ่งในคอร์สเรียนนะครับเราแบ่งออกเป็น เจ็ด chapter เลยนะครับ เพื่อให้คุณเนี่ยสามารถเรียนรู้และค่อยๆเข้าใจได้ในวันละ หนึ่ง chapter เท่านั้นเองครับ เพื่อให้ผู้เรียนรู้นะครับสามารถเทรดได้ภายในแค่เพียง เจ็ด วัน ลดความสูญเสียในการเทรด ลดเงินที่ต้องเสียให้กับตลาดครับ
ตอนนี้เนี่ยเรามาเช็คอินเข้าอยู่ในสนามบินแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวรอดูกันว่าเอ้ยเราจะไปที่ไหนดีนะครับเราจะไปทำอะไรกันนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ระหว่างทางนะครับ แวะเติมน้ำมันกันนิดนึงครับ
เดี๋ยวเติมมันก่อนครับ
แวะเติมน้ำมันก่อนเดินทางต่อนะครับ
นี่ผู้ร่วมเดินทางกัน
นี่ ผู้ร่วมเดินทางนะครับ <laughs> เออ ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งหลังจากที่เราถึงสถานที่แล้วนะครับ เห็นกันอีกทีหนึ่งว่าไปที่ไหนนะครับ เจอกันครับ
ตัวร้านก่อนนะครับ
ใช่ครับ
ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราถึงแล้วโค้ชบอม
ครับ
นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ
ดูรอบๆเลยครับ ให้ทายว่าอยู่ที่ไหน
เราอยู่สิงคโปร์
อ่า
วันนี้เนี่ยผมกับโค้ชบอมเรามาเทรดกันไกลที่ไหน
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะหา เทรดอะไรสักอย่างแล้วไปซื้อข้าวมันไก่
อ่า ได้ครับ
ติดตามเลยติดตาม
ได้ครับ
พร้อมยังไป
ได้ครับ
Hello everyone สวัสดีครับ อันนี้ this my friend is your name?
Murugan, Murugan.
Look at
Yeah.
this is the airport you
Airport Changi Terminal one.
อ่า เขามาดูแลผมครับวันนี้เขากับโค้ชบอมนี่โค้ชบอมตามมาแล้วว่าเดี๋ยวเราโค้ชบอมเราจะไปกินข้าวกันใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์กันว่าเราจะไปร้านไหน
อ่า
เป็นร้านโปรดของโค้ชบอมเลย
<laughs> ร้านนี้เรียกว่า
ร้านนี้เรียกว่า
มาแล้วต้องได้กิน
ใช่ เพราะว่าหิว
หิว
นี่
<laughs>
เดี๋ยวไปหามุมเทรดกันหน่อยเพราะวันนี้เนี่ย หาค่ากาแฟหน่อยนะโค้ชบอมนี่
อ่า จะไปกินข้าว
ตอนนี้โค้ชบอม เราอยู่ร้านนี้อะอยากรู้ไหมร้านอะไรนี่นี่เพื่อนๆเห็นป่ะ นี่คณะเราฮะ ยกมาหน่อยฮะ นี่เขาแจกมาให้ชิมก่อนเลย ไม่รู้อะไรเดี๋ยวต้องแกะชิมก่อน เดี๋ยวอันนี้พระเย็นนะเพื่อน แต่นี่เขามีอะไรโค้ชบอม appetizer ให้ก่อน มันคืออะไรครับโค้ชบอม
ถั่วต้ม
รีวิวหน่อยฮะ อ่ะ
<laughs> ถั่วนึ่งเหรอ
ถั่ว
เราไม่รู้เหมือนกัน
นึ่งหรือถั่วเน่านะเดี๋ยวลองมาลองกันอ่ะโค้ชบอมลองสักคำหนึ่งก่อนฮะ
ถั่วอะไรสักอย่างนะครับ สักคำ
โชว์เพื่อนหน่อยฮะ
แล้วผมไม่กินถั่วด้วยประเด็น ผมลองให้เลยพิเศษเลย
นี่
มีอย่างอื่นที่ไม่ใช่ถั่ว
โคตรพิเศษเพื่อนๆเพราะโค้ชบอมกินถั่วครั้งแรก
มันมีเก่าลัด มันคือถั่วอะไร ถั่วนึ่งปะ
คล้ายๆเกาลัดเลย
นี่มีเก่าลัด
โอ้เป็นไงขอดูเก่ารัดนะฮะ
เออผมกินเกาลัดไปดิ
เอาเรื่องนะฮะ ตอนนี้เราน่าจะทานข้าวกันเสร็จแล้วครับโค้ชบอม
ครับ
นี่หลังจากเราทานข้าวเสร็จแล้ว เทรดเดอร์อย่างเราโค้ชบอม
ครับ
ต้องมาขอพรซะหน่อย
อ่า
อ่า
มาไหว้พระ
ไหว้พระซะหน่อย
ขอ buy sell
ใช่ ลองมาเสี่ยมซีดูว่า
<laughs> นี่
จะ buy หรือ sell
มาดูกันครับว่า เซียมซีที่ประเทศเรากับที่สิงคโปร์ที่ไหนจะแม่นกว่ากัน
นี่ นี่เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศ
<laughs> นะครับ
นี่ครับโค้ชบอมพาเพื่อนๆเดินได้เลยนี่ครับโค้ชบอมด้าน
ตึกเขาสวยมากเลยนะ
ชื่อวัดอะไรนะฮะ
วัดพระเขี้ยวแก้ว
วัดพระเขี้ยวแก้วอ่า ภาษาอังกฤษคือ อ่าลืมอ่านมาสักครู่นะ
เอ่อ <laughs> เดี๋ยวขอหาป้ายก่อนนะครับขอหาป้ายก่อน
มี มีอะไรชุดๆนี่แหละใครอยากรู้เดี๋ยวน้องกายมาเล่า
อ่าเดี๋ยวให้น้องกายเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าที่นี่มีประวัติเป็นมายังไง
ขอบคุณที่ฝากความคิดถึงมานะครับโค้ชเอ็มโค้ชบอม เดี๋ยวผมจะเล่าประวัติวัดแห่งนี้ให้ฟังกันนะครับทุกคน โดยวัดนี้มีชื่อว่า Buddha Tooth Relic Temple หรือพระเขี้ยวแก้วนะครับ วัดนี้เป็นสาขาของวัดเจดีย์ทองในเขตแทมไพส์โดยจุดเริ่มต้นของวัดนี้นั้น เริ่มมาจากในช่วงต้นปี หนึ่ง เก้าเก้าเจ็ด การท่องเที่ยวของสิงคโปร์ได้ทาบทามพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่มีชื่อว่าฝ่าเจ้า เป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่และเจ้าอาวาสประจำวัดนี้นะครับ แม้ว่าจะมีการเขียนแบบแปลนและส่งเสนอในปีถัดมา แต่วัดนี้ก็ยังไม่ได้รับการอนุมัติ แต่แล้วในปี สองพันสอง นะครับ เจดีย์ทองได้รับมอบพระธาธาตุหรือพระเขี้ยวแก้ว ซึ่งเป็นเขี้ยวของพระพุทธเจ้า แผนการสร้างวัดหลังใหม่นี้ที่ไชน่าทาวน์จึงได้รับการปัดฝุ่นใหม่อีกครั้ง ในที่สุดวัดแห่งใหม่ได้รับการสถาปนาขึ้นเมื่อปี สองพันห้า โดยใช้ชื่อว่า Buddha Tooth Relic Temple and Museum หรือวัดพระเขี้ยวแก้วนั่นเองนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ The Cloud สำหรับข้อมูลนี้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับโค้ชเอ็มโค้ชบอม ผมขอตัวไปเทรดตาม Uhas Zone ก่อนนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ไปแล้วครับทุกคน
บอมจะสังเกตได้อย่างว่าบ้านเมืองเขาเนี่ย
ครับ
สวยมากเลยอะ
สะอาดมากเลยนะ
กฎหมายอะไรดีหมดเหมาะกับ เราเคยเทรดเดอร์เราเคยทำอยู่อยู่อยู่คลิปหนึ่งก็เรียกว่า เทรดแล้วจะไปอยู่ประเทศไหนดีเคยเคยเห็นคลิปนี้ไหม
อ่า ใช่
ที่นี่ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะ
หนึ่งในตัวเลือกที่ดี
ใช่ครับ
ที่น่าสนใจนะครับ
โหเราหน้าร้าน TikTok มากเลย
<laughs> แล้วพี่หน้าหน้าแบบ
แล้ว
กดไลค์แล้วก็มานั่งชิลร้านกาแฟอะไรเงี้ย เราก็จะไหลไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเจอป้ายวัด
นี่ครับคนบอมบ้านเมืองก็สวยครับโอ้ตึกนั้นสวยนะที่มี ต้นอะไรนะ ใบไม้เลื้อยตรงตึกอะเนาะ
เหมือนมอสหรืออะไรสักอย่าง ไม่ใช่ ไม่น่าใช่มอส <laughs> ผมพูดเล่น
ทำได้ไงวะ สวยนะ
<laughs> เออ
อันนี้โซฟิเทลนะครับคนบอมอันนี้คาลตันซิตี้
ฟ้าสวยนะครับ กลับมาที่วัดของเรากัน เราน่าจะกำลังเจอป้ายแล้ว นี่ครับ ตอนนี้คือชื่อวัด อ่านว่าอะไรครับโค้ชเอ็ม
Buddha Tooth
<laughs> อ๋อ นี่มีฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้
Buddha Tooth Temple and Museum ครับผม
อ่า
มากันได้ไม่ไกลไม่ไกล
ได้ครับ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ดู ระหว่างนี้ขออนุญาตเก็บรูปก่อนนะครับ แล้วเจอกันนะครับ
คุณบอม
ครับ
หลังจากที่เราไปทานข้าวกันเสร็จ แล้วผมก็ไปเข้าที่พักกับโค้ชบอมมาแล้วนี่แต่งตัวสบายๆนะ <laughs> วันนี้เราก็มีเทรดไปบ้างเนาะแต่ตอนนี้ครับผมกับโค้ชบอมมาเที่ยวกันนะฮะ
ครับ
รู้สึกว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะโค้ชบอมวันนี้
ในนี้รู้สึกจะเป็น Flower Dome
Flower Dome นี่นี่ต้องบอกเลยว่าที่นี่สวยมากๆนะครับผมก็เทรดเดอร์กับโค้ชบอมเนี่ยมาพักผ่อนกันนะนี่นี่เพื่อนๆเดี๋ยวให้โค้ชบอมพาชมเลย
นี่ เป็นธรรมชาติครับ ตามโค้ชเอ็มไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะหลงกัน
ผมบอกเลยว่าที่นี่นะคุณบอม
ครับ
เปิดแอร์ให้ต้นไม้อยู่
อ่า
เย็นมากนะ
เย็นมากครับ
ไม่น่าเชื่อนะ พันไม้ต่างๆที่เราเห็นก็คืออยู่แบบ ดูสภาวะอากาศต้องหนาวได้เนาะ
ใช่ เห็นว่าบรรยากาศรอบๆเป็นธรรมชาติมากนะครับเห็น
ที่นี่คือ สวนหลังบ้านของเราเพื่อนๆแต่แค่ติดแอร์
ติดแอร์ <laughs> เห็นอากาศอย่างนี้
ใช่
ค่อนข้างเย็นเลยนะครับ
เย็นครับผม
อืมเทียบกับข้างนอกนะครับ
เป็นอีกที่หนึ่งนี่แนะนำเพื่อนๆมาเที่ยวได้นะคุณบอมเนาะมาพักผ่อนหย่อนใจได้ถือว่าดีครับบรรยากาศดีมาก
ใช่ครับ อากาศดีมาก
ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ
ใช่ครับ
นี่ครับเพื่อนๆเมื่อกี้เราไปดูเขาเรียกว่า Flower Dome มาแล้วคุณบอม
ครับ
ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะผมบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆว่างมากันได้นะ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับคุณบอม
ตรงนี้เนี่ยมันคือซุปเปอร์ทีนั่นเอง
ซุปเปอร์ทีเป็นยังไงนะอยากดูไหมเดี๋ยวคุณบอมพาไปดู
ครับกดเข้าไป นี่
ต้องบอกเลยว่าตรงนี้ สั่นๆหน่อยเนาะ
สั้นๆหน่อย เนื่องจากว่า
สั่นๆนี่คือขาสั่น
ขาสั่น
เพราะว่ามันโยกครับเพื่อนๆนี่นะรู้สึกได้
<laughs> อ่า ด้วยความที่เขาใช้สลิงยึดนะโคเดม
เอ๊ะผมเห็นป้าย exit ทำไมมันโยกแล้วครับคุณบอม ดูดีนะฮะ
<laughs> เอาละ เอาละ ปลายโยก อุ้ยโยกจริง
เออไปดีกว่าเพื่อนๆนะฝากติดตามคลิปด้วย
ปลายโยกจริง โอเคครับก็
ใครมาก็มา
แวะเที่ยวได้นะครับแวะเที่ยวได้นี่นะครับ
โยกจริง
สวยงามนะครับ แต่มันจะเป็นทางเดินสูงๆนะ
มาขาดไหมมาโยก
เราเจอกันครับ พอวันนี้เนี่ยเราต้องไปหลายที่นะครับ ตอนนี้เราอยู่
ตอนนี้อยู่ที่ไหนกันบ้าง
เราอยู่กันแล้วนะส่ง ส่งฟ้า
สองฟ้า
อ่าส่องฟ้านะครับ ซึ่งบรรยากาศเนี่ยต้องบอกว่าคนเยอะมาก ตะกี้ก็ต่อคิวอยู่พักหนึ่งนะครับแม้ว่าเราจะจองคิวมาแล้วก็ตาม
ใช่ครับ
ผมให้ดูด้านหน้าดีกว่า
ไป
ปักกุเต๋ ใครชอบก็แวะมาลองกันได้ นะครับ อ่ามีน้ำส้มอะไรสักอย่างด้วยนะครับ เดี๋ยวลองนิดนึง น้ำส้มสายชู ไม่ใช่ส้มจริง กี่เหรียญเนี่ย สองเหรียญนะ น้ำส้มที่นี่สองเหรียญนะครับเพื่อนๆ เฮ้ย ถือว่าราคาโอเคอยู่นะ ใช่ เออ เหมือนชานมแก้วหนึ่งนะครับ
เปิด ศูนย์จุดศูนย์ สองร้อยจุดเพื่อน ได้หนึ่งแก้ว
เออ หนึ่งแก้ว นะครับ โอเคนะ มันคือส้มคั้นครับเพื่อนๆ
ทางร้านเตรียมไว้ให้แล้วรีบเลย เข้ามากินน้ำส้มก่อน
<laughs> เฮ้ยกินน้ำส้มต่อ หลายๆอย่างมันโอเคนะครับ คือมันไม่เหมือนกับบ้านเราตรงที่ เอ้ย อย่างไอ้พวกชาหรืออะไรพวกเนี้ยนะ
ครับ
มันจะมีแบบผสมน้ำตาลน้ำตาลอะไรพวกนี้ แต่พวกน้ำส้มอะไรพวกเนี้ยมันก็จะเป็นแบบไซรัป เออ แต่เนี่ยมันคือเหมือนมันเป็นคั้นสดนะครับ มันก็เลยแบบ
มีมะนาว
เออ ใช่ มีมะนาวสดส้มอะไรเงี้ยครับ มันก็เลยโอเคนะครับ ยังไงเดี๋ยวเรารอคุยคิวกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่า
สวัสดีครับ โค้ชบอมวันนี้เช้านี้
ครับ
อากาศสดใส
การสดใส
เรามาอยู่ที่ไหนครับเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
เรา เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ
เขาเรียกว่า
<laughs> ชื่ออะไรนะ
ฟอสการ์เด้นป่ะ
Fort Garden
ฟอสการ์เด้น
อ่า ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Fort Garden
ครับ
ตอนเก้าโมงสี่สิบห้าของสิงคโปร์เนอะนะครับ
อ่าเราเดิน ใช่ครับ
ก็เรียกว่า เอ้ย มาเดินชิวๆแล้วกัน
ตอนนี้ประมาณเก้าโมงสี่สิบห้าโค้ชบอมนะ
ใช่ครับ
อ่าเก้าโมงสิบห้าเพื่อนๆตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างได้แบบเทรดกันไหมของเราก็เทรดปกตินะโค้ชบอม
ใช่ครับ
นี่เดี๋ยวโค้ชเดี๋ยวโค้ชบอมสลับกล้องมาดูว่าเช้านี้เราก็เก็งกำไรทองมาแล้วโค้ชบอมนี่เราได้โซนมาแล้วโค้ชบอม
ได้โซนมาแล้วนะครับ
เราเทรดแต่เป็นโซนไม้บี
เป็น ไม้บี อ่า
ทางนี้ทั้งนั้นตอนนี้ที่เราอยู่เนี่ยโค้ชบอมน้องกายอาจจะยังไม่ตื่น
ใช่ครับ
นี่น้องกายยังไม่ตื่นแล้วฝากเพื่อนๆดูด้วยนะฝากดูคลิปนี้ด้วย
<laughs>
สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เป็นเวลาน่าจะเที่ยงละนี่ตอนนี้ผมอยู่กับโค้ชบอมนี่โค้ชบอม
นี่
บอมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Universal Studio ครับ
นี่ครับเพื่อนๆ
นี่
ต้องบอกเลยว่าที่นี่ร้อน
ร้อน ร้อนมาก
ร้อนมากขาบายนี่เตรียมตัวเลย
ใช่ครับ
เตรียมอะไรฮะ ทีพี
เตรียม อ่า
น้องกายเป็นไงบ้างฮะนี่ต้องรอดู
ต้อง เตรียมดูนะครับ
ดูโค้ชทุกคนเลยนะ
อ่า
นี่นะเอานี่ภาพบรรยากาศเพื่อนๆไปฝากนะเดี๋ยวเดินดูสักนิดนึง
บรรยากาศสวยมากนะครับ
ครับโค้ชบอม
อืม มีทั้งร้านของกินอะไรเยอะแยะนะครับ
นี่ครับ มีของกินพร้อมเลยนะอุณหภูมิตอนนี้เป็นไงบ้างคุณบอม
ร้อนมากครับ ประมาณสี่สิบถึงหรือเปล่าไม่รู้
โอ้นี่เพราะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน
<laughs> ใช่
เนาะไว้เก็บภาพเพื่อนๆดูแล้วกัน
ใช่
รอติดตามเลยครับ
รอติดตามนะครับ ไป
เพื่อนตอนนี้เรากำลังเกิดวิกฤตแล้ว Transformer นะเราไปดูกันไปแล้ว
All right, recruits. Ready or not, it's mission time.
โค้ชบอม
อ่า
มาอีกแล้วเมื่อกี้หลังจากที่เราเข้ามาด้านในแล้วตอนนี้เราอยู่ที่อีกประเทศหนึ่งโค้ชบอม
อ่า
รู้ไหมที่ไหนที่ไหนที่มีอูฐนี่
และตอนนี้เรามาอยู่กันที่อียิปต์ครับ นี่นะครับ เท่ดีครับ มาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ว่า เออ เขาทำสวยอยู่นะ
รถบอมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่ที่
อยู่ที่รถไฟคุณปู่
นี่
ที่
อะไรนะอียิปต์
อียิปต์ครับ
ใช่ตอนนี้เรามานี่คุณมิ้นเขากลับอยู่นะฮะมิ้น
ฮิปโปฮิปโป
ตอนนี้ตัวเป็นๆเลยนะเพื่อนๆ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
เป็นตัวนี้ใส่ถ่านนะเพื่อนๆนี่
บนสถานตัวเป็นเลย สวัสดีครับทุกคน นี่แล้ววันนี้นะครับ ประมาณหกโมงเย็นนะ เรามาทำทานอาหารกันที่ State Seafood นะครับ
ไม่ใช่
ใช่นะใช่ไหม
ใช่ครับ
สเต็ปไชนีส
ใช่ State Chinese Seafood นะครับ มาพูดศัพท์มานิดนึง
นี่ นี่ครับคุณบอม
บอกเลยว่า อาหารที่นี่นะครับ ยังไม่ได้ชิมกำลังจะชิม
เนี่ยเราคือ
นะ อืม แต่ว่าถือถือว่าโอเคครับ เพราะว่าสีสันดูน่ากินอยู่โอ้โห
อย่างเช่นเมนูแรกก็คือก๋วยเตี๋ยวน้ำใส
feel ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะครับ อ่า
อืม
อยากรู้มันคือปลาอะไรนะ
อืม ปลาอะไรอ่ะปลานิลเหรอ
ใครอยากรู้ว่าอาหารที่นี่เป็นไง เดี๋ยวรีวิวให้ฟังนะครับ หลังจากที่กลับไปแล้วนะ นะครับแล้วเจอกันครับทุกคน นะครับ ดูโค้ชเอ็มกินข้าว
อืมอร่อยมากเพื่อนๆนี้
<laughs>
บัวลอยกะทิ
บัวลอยกะทิ
นี่ อร่อยมาก สวัสดีครับเพื่อนๆแล้ววันนี้คุณบอม
<laughs> สวัสดีครับ ครับ
เป็นวันสุดท้ายที่เราต้องกลับไทยอีกแล้ว
อ่า
นี่เป็นไงเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากครับ
สามวันนี้นี่ Uhas dot com ต้องขอขอบคุณโค้ชบอมอันนี้คือสถานที่ที่เราให้พักผ่อน หลับสบายไหมฮะเมื่อคืนนี้
หลับสบายครับ
ผมบอกเลยว่าที่นี่ครบครันมากเนาะถ้าใครมาสิงคโปร์เนี่ยแนะนำที่นี่ได้
<laughs> ใช่ ใช่
เนาะต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่าง ยู has dot com
ยู แฮส ดอทคอม เรา
ใช่
นี่บอสใหญ่ใจดีของเราโค้ชบอม
คือเพื่อนแท้นักเทรด
บอสใหญ่ของเรานั่นเองนะครับ
ครับผมก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยเราจะไปเดินทางขึ้นเครื่องก่อนวันนี้ติดตามมาต่อเพื่อนอันนี้เป็นทริปสั้นๆของพวกเราเนาะติดตามกันต่อได้เลยครับนี่เดี๋ยวผมให้โค้ชบอมพาดูบรรยากาศสักครู่
บรรยากาศรอบๆนะครับ ที่พักสวยงามนะครับคน
นี่ก็เป็น กรุ๊ปทัวร์แต่เราไม่ได้มาเขา
อ่ะเรา <laughs> เรามาส่วนตัว
มันมีรถมารอรับต่างหาก ใช่บอมระวังรถ
อ๋อโอเคครับ จะโดนชนละ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คุณบอมเดี๋ยวพอเราถึงไทยแล้วเราก็จะ
อ่ะ
บอกเพื่อนๆให้ทายที่เพื่อนเรากลับยังไง
บอกกันอีกทีหนึ่งอ่า <laughs>
เพื่อนเพื่อน
โอเคครับ
โอเคบ๊ายบายขอบคุณบอม
ฝากติดตามด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับน่าจะบนสนามบินนะ
ครับ ได้ครับ
เจอกันครับ
นี่จุดตรงรถนะฮะก็ เอ่อคนขับรถนะคนบอม คนขับรถก็เปิดเพลงให้เราฟังนะ ก็เป็นตามกระแสเพื่อนๆ นี่ แหมมันเข้ากับจังหวะจริงๆ อ่าเพื่อนๆตอนนี้ครับผมกับโค้ชบอมอยู่ที่สนามบินแล้ว
ครับ
นี่ครับโค้ชบอมแต่ เกิดอะไรขึ้นนะฮะ
มีเรื่องเซอร์ไพรส์ <laughs> ครับ
มีเรื่องเซอร์ไพรส์เพื่อนๆ เพราะตอนนี้
เครื่องบิน delay
เครื่อง delay จากต้องขึ้นเครื่องกี่โมงฮะตอนช่วงบ่ายสาม
จากตอนแรกสามโมง
สามโมงตอนนี้เลื่อนเป็น
อ่า หกโมงห้าสิบห้า
ใช่ครับต้องบอกเลยว่า Survivor ของจริง
Survival นะครับ
เดี๋ยวเราก็คงไปหาบรรยากาศรอบๆรอก่อนนะคุณบอมนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วเดี๋ยว สักช่วงบ่ายสอง
บ่ายสองเรากลับมาฝากกระเป๋า
มาฝากกระเป๋าอีกทีนะ นะเดี๋ยวเราไปเก็บภาพบรรยากาศให้รอบๆเลยก็มีอะไรแต่มีจุดหนึ่งคุณบอมเขาบอกว่าสนามบินที่นี่สวย
ครับ อืม
มีน้ำตกอะไรนะฮะ
เขาเรียกอะไรนะผมเอ้ยผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันฮะ
น้ำตกอะไรพี่โมนะ ไม่ใช่
<laughs>
กลมๆมันกลมๆอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะไปแล้วตอนนี้ครับเราอยู่หน้าห้างเชเวลครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในเขาบอกว่ามีน้ำตกสวยด้วยนะโค้ชบอมนี่โค้ชบอมมาแล้วนี่นะนี่นี่นี่เสื้อเต็มระบบนี่
นี่ <laughs>
แต่ดีเลยนี่
ดีเลย
ดีเลยครับเพื่อนบ้านเขาเนี่ยเราต้องเคารพสักนิดหนึ่งนะเพราะว่า เราต้องกดก่อนนะเราถึงจะข้ามได้นะ คนเยอะมากนะครับคนรีบกันหมดเลยนะ นี่เราเจอน้ำตกแล้วครับ เห็นไหมครับเพื่อนด้านหน้าตรงนั้น
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเป็นจุดถ่ายรูปดีกว่า ที่หลายคนน่าจะต้องแวะมานะครับ เป็นเหมือนเป็น waterfall นะครับในเชเวลเลนนะอ่า
มันลงไปได้อีกเหรอ
ใช่ใช่ลงไปได้อีกครับโอเคครับนี่สวยงามมากเลยนะครับ ใครที่มาลงสนามบินตรงนี้นะครับ สามารถแวะมาถ่ายรูปกันได้นะครับ ขึ้นไปข้างบนได้ด้วยนะ นี่ผมเห็นสะพานนะมีคนยืนอยู่
วันว่างๆเทรดเดอร์เนี่ยสามารถแวะมาได้ไม่ไกลไม่ไกลบ้านเรา
ไม่ไกลไม่ไกลครับ
ครับ
แค่มาลงสนามบิน
ใช่
<laughs> ที่สิงคโปร์ <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่าครับเดี๋ยวผมพาไป ไปเจอกันครับ ถ่ายบรรยากาศรอบๆนะครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่า เป็นการ survival อย่างแท้จริงนะครับ หลังจากที่เครื่องบิน delay เนี่ย ปกติแล้วเราจะออกกันประมาณบ่ายสามนะ วันนี้นะครับหนึ่งทุ่ม <laughs> ซึ่ง นะครับ มันก็เลยทำให้เรามีเวลาเดินรอบๆนะครับ ในห้างนะ ยังดีนะที่ฝั่งตรงข้ามเขานะครับ เป็นห้างให้เราเดิน ไม่งั้นเราจะเคว้งเลยนะเจ็ดชั่วโมงนะครับ ก็ระหว่างนี้เนี่ยเหมือนโค้ชเอ็มหายไปไหนแล้ว ไม่รู้จะไปหาข้าวทานหรือเปล่า แต่ผมก็คงจะหาสักร้านหนึ่งนะครับ ในนี้นะเจ็ดชั่วโมงใช้เวลาอย่างไรดี ก็ไปเรื่อยครับ ตอนนี้นะครับ หลังจากที่ เราสวายมาจนถึงณปัจจุบันเนี่ยประมาณ ห้าโมงครึ่งนะครับ ก็น่าจะได้เวลาที่เราจะต้องไป เช็คอินกันแล้วนะ เดี๋ยวเดินไปที่ตรง gate กันครับ ซึ่งผมได้ตรงสี่ยี่สิบห้า เดี๋ยวไปเจอกันที่ gate ครับทุกคน
โอ้สวัสดีครับ คุณบอม
<laughs> ครับ
ตอนนี้
อ่า
delay นานมาก
ดีเลยนานมาก
จากบ่ายสามคุณบอม
ครับ
ตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้ว
นี่
ต้องรอไปอีกนานเท่าไหร่
ต้องรอ พอเครื่องมาทุ่มครึ่งนะครับ
คือว่า
อืม
ยังไงก็รอฮะ
รอครับ
นี่
ไป survive
เดี๋ยวเจอกัน เนี่ย survival ของแท้
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันครับทุกคน
Two thousand years later.
มาแล้วครับ หลังจากที่เรารอมาเนิ่นนาน เราน่าจะต้องรอเช็คอินในสักครู่หนึ่ง เพราะว่าเห็นตรงป้ายนะครับ ที่พัตติ้งมันอยู่ตรง อ่า อาจจะมองไม่เห็นนะ แต่ตรงนี้นะผมจะเห็นว่า หนึ่งทุ่มสามสิบห้า ซึ่งปัจจุบันนะครับ เวลามันอยู่ที่ประมาณ เนี่ย หกโมงสี่สิบห้า มันเหลือเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เรานั่งรอต่อครับ อีกสักแป๊บหนึ่งนะจะปล่อยขึ้นเครื่องนะ ไปเจอกันปลายทางครับ
เจอกันอีกแล้วโค้ชบอม
ครับ
ตอนนี้เราเหยียบแผ่นดินไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นี่
บินมา
ถึงใช่
วันนี้ delay นานมาก
ใช่ครับ
ที่เรานั่งเนี่ยกัปตันซิ่งสุดแล้ว กัปตันเหยียบมาสองร้อยยี่ สองชั่วโมงเท่านั้นเพื่อน ก็ฝากติดตามคลิปเลย
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวเราไปไหนมาบ้างเนาะถือว่าเป็นเขาเรียกว่า คลิปนี้คือโค้ช Uhas ป่วนสิงคโปร์
นี่ เทรดไปเที่ยวไป
นี่ครับว่าติดตามได้เลย ตอนนี้เราก็ถึงโดยสวัสดิภาพแล้วครับท่านผู้ชม
ใช่ครับ
อ่ะผมว่า
ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน วันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าดึกมากเลยครับ ก็มาถึงตอนโอ้สี่ทุ่มนะ
บอกเลยว่าทริปหน้าเราจะไปไหนฝากติดตามเลย
ใช่
รับรองว่าป่วนแน่นอนนี
อ่า
่
ลุ้นเลยนะครับ ว่ารอบถัดไปเราจะไปที่ไหนกันนะครับ
ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน
เราเจอกันใหม่นะครับ
Uhas ดอท คอม เราคือเพื่อนแท้นักเทรด